วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจ๊โซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ ไลน์ ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วยเอออย่าช้าเร็วๆโอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะคะก็มาในช่วงของ lucky รอบของ อี เจ นะครับทุกคนนะ อ่าช่วงนี้ก็ต้องยกให้นางนะ <coughs> ต้องยกให้นางจริงๆนะคะเพราะว่า สองสามวันมานี้ มากับ นางสาวถ้ำบ่อยมาก เออนางแตกให้เยอะอยู่นะ พาทุนกันมาสองแปดนะคะก็ เดี๋ยวมาดูว่าทำกำไรได้ไหมโอ้ยได้ค่ะดอกนี้สองห้าศูนย์ยาวๆลูก กระโดดด้วยเบ็ดร้อยเลยนะด้วยความมั่นใจ ยังไงโอ้ยไหล ไหล ยังไงลูกไหลโอ้ยหัวแดงหัวแดงโอ้ยไม่มานะยัดเปียก หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ มาปุ๊บก็กระโดดเลยนะคะ เจ๋งปะล่ะ อีอี <laughs> อ่า จัดฟรีสปินกันไปนะคะเดี๋ยว เราจะซื้อใน bet ที่สูงขึ้นนะถ้าเป็นกำไรนะทุกคนนะเออได้อยู่ scatter ห้าตัวนะคะ ไม้แรกของวันนี้ สนับสนุนโดยยาหม่องตาถ้วยทุย <laughs> มา ลุ้นกันต่อยาวๆได้มาพันเก้าเจ็ดกว่าๆนะก็เอามาซื้อฟรีเลยนะคะกำไร <coughs> ยังไงลูก ได้อยู่ ว้าย ไม่มานะคะ <coughs> โอ้ยเธอช่วงนี้อากาศแปรปรวน ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ไม้แรกของวันยังไงลูกเฮ้ย scatter scatter ฟรีในฟรีลูกสามสิบหมุนของฟรีเราก็ทำมาแล้วโอ้ยไม่มานะยัดเปียด อีกสามหมุนนะคะทุกคน โอ้ย ไหลต่อที่รัก หัวม่วงช่องหนึ่ง แม่ไม่มาจริงว่ะ กำไรที่เราได้มาก็มาซื้อนะคะก็ขาดทุนกันไปนะทุกคนนะ แต่ก็ยังกำไรอยู่นะคะ เบ็ดหกสิบกันหน่อย ว้าว เนี่ย scatter มันมาแบบล่อตาล่อใจหนึ่งร้อยยังไงลูก เอ้ยชุบปุ๊บโอ้โหเปลี่ยนไม่จ่ายเลยวะ ยังไงนิดนึง ได้อยู่อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิด ขัดใจนะคะขัดใจขัดใจกระเทย ยังไงลูก จ้า เข้าฟรีนะคะเบ็ดสิบสองน้อยเหลือเกิน น้อยเหลือเกิน ของฟรีนะคะไม่คิดมากให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเจ๊ไม่ได้มาแบบเป็นสายทุนน้อยแบบจ๋าๆอุ้ยดอกนี้หนึ่งหกห้าค่ะ ฟุ่ม ไม่ได้เป็นแบบสายทุนน้อยแบบจ๋าๆเลยนะคะส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณหลักพันนะหลักพันขึ้นไปนะ ไปลูก โอ้ย มาไงเอ่ย หมุนสุดท้ายลูก ยังไง โอ้ยของฟรีนะคะไม่คิดมากได้กันมาสามแปดห้ากับเบ็ดสิบสองนะคะเมื่อกี้เราจะปั่นเศษทิ้งเนาะ ไปลูกเครื่องฟ้า นี่ไม่มาเนี่ย ไปกันต่อค่ะ โอ้ scatter โอ้ เข้า bet หกสิบทุกคน จัดไปดีแม่โย้ยฟรีมาบ่อยเหลือเกินนะ ลุ้นกันต่อค่ะลุ้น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 กันต่อเอายังไงยังไงลูกยังไง scatter เนี่ยไม่มาง่ายนะ มาแล้วนะคะหนึ่งตัว เก็บตัวคูณกันไปก่อนโอ้ยหัวแดง ยังไงลูก หัวแดง โอ้ยไม่มานะ วิบวับกระดอกนี้ยังไงโอ้ยสวย วายชักมายังไง ยังไง นิดนิดหน่อยยังไง อี ยอดแตกรวมอยู่ที่หนึ่งหกห้าหกนะครับทุกคน ของฟรีนะคะของฟรีนะ ทองไอ้ขึ้นจะว้าย scatter ยังไงลูก scatter ปึ๊ด อ่ะได้ลุ้นอีกสองหลุมยังไงตกปึ๊บ ไม่มานะไม่มานะ ไปลูก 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 อี ไม่คิดมากค่ะทุกคน ถึงมันจะแตกแบบให้เราแบบน้อยนิดน้อยนิดก็สะสมตัวคูณไปยี่สิบสองแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดแตกนะคะก็อยู่ที่จอสี่สองสองสี่ ครึ่งหมื่นนะเธอจะครึ่งหมื่นแล้วอะ หมุนสุดท้ายว่ายังไงเอ่ย แถมอีกสักนิดหนึ่งไหม ไม่แถมนะ วิบวับวิบวับค่ะเงินรางวัลรวมกับของฟรีในเบ็ดหกสิบนะคะสี่สองศูนย์ศูนย์ จัดไปลูก กำไรมาอีกแล้ว เราตีแบบดิบๆไปเลย อ่ะเราตีว่า สามพัน เมื่อกี้ได้มา สี่พันเก้าร้อย อ่ะ อ่ะเราตีว่าทุนละ สามพัน เราได้ได้มา สี่พันเก้าร้อย อ่ะก็ก็คุ้มนะคะคุ้มนะ คุ้มในยิวนะบอกเลยว่าคุ้มนะ ทุกครั้งของการแตกนะคะให้เราเว้นช่วง สักสิบ สิบห้า ยี่สิบวิสอนเสมอนะเงี้ยนะไม่จำเป็นต้องแบบแตกปุ๊บเล่นต่อแตกปุ๊บเล่นต่อเนาะก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะถือว่าเป็นทริคละกันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเหล่ากันต่อนะคะ ก็ถ้าแตกแตกเยอะๆก็เดี๋ยววันนี้อาจจะจัดไม้สักห้าพันนะเอาไม้ละร้อยอะไรแบบนี้ไอ้ ขิงละกันกู ฮะ นี่จริงๆมันก็ควรจะได้แล้วแหละกำไรอ่ะจริงๆมันก็ควรจะพอแล้ว เราควรพอใจพอใจกับในสิ่งที่เราได้นี่ค่ะ พามาสามพันกำไรสี่พันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เท่ากับกำไรเท่าตัวนะอยู่นะ ทุกคนสงสัยนี่ครับทำไมเจชอบพาทุนมาเป็นหลักพันไอ้นี้สำหรับการกันเหนียวเลยนะคะเมื่อเราหมุนไปสักระยะหนึ่งเนี่ยในการหมุนทิ้งหรือให้มันเข้ารอบเราจำเป็นต้องเบ็ดทิ้งนะคะเบ็ดทิ้งในที่นี้คือ เหมือนกับ ให้มันเข้าเข้าจุดมันนะจุดแตกฮะ เออถึงมันจะเป็นในช่วงของลัคกี้นะคะก็ต้องผสมเทคนิคไปด้วย นะ ก็สังเกตดูเวลาเจหมุนปั๊บสามสิบถึงหกสิบรอบปั๊บเนี่ยเจก็จะเข้าซื้อฟรีแบบเทหน้าตักทุกครั้งเลยเห็นไหม หลายๆครั้งนะไม่อย่าบอกว่าทุกครั้งนะเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อีก หลายๆครั้งนะคะก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วช่วงนี้ก็จะมาแบบลอดตายแบบบุดวิดบุดวิดเยอะแยะมากมาย สลับ bet กันไปเรื่อยๆนะคะไม่จำเป็นต้องย้ำอยู่ที่ bet เดิม bet เดียวนะ วิบับค่ะ bet หกสิบเมื่อกี้มันให้ฟรีมันจ่ายเรานะก็ลองดูขิงอีกสักหนึ่งรอบ ยังไงลูกขอสักห้าตัวหกตัวได้ไหม เมื่อวานลงไปได้ห้าตัวนะคะห้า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  โอ้ยยังไงขอสิบสองหมุน scatter เออจัดไปดีแม่โย้ย แม่คิดว่าจะไม่มาแล้วนะ คนมันเจ๋งอะครับทุกคนเราต้องขิงกันหน่อย อ่า เราต้องมาขิงกันหน่อยนะคะสะสมทบคุณกันไปก่อนค่ะที่รัก เก็บไปเรื่อยๆมาลูก เนี่ยพอกูซื้อแล้วก็ไม่เคยจะให้กูก็เป็นสักเงี้ย เออ ของฟรีปกติจะไม่ค่อยได้เยอะนะคะอ่ะมันให้กูเยอะพอกูอยากซื้อปั๊บอ่ะวัดดวงไม่ให้กู อะไรของเธอ สามหมุนค่ะ ยังไงลูก น่าจะขาดทุนนะครับทุกคน ก็คิดว่าน่าจะไม่รอดกันนะคะ ซื้อไปสา สามพัน ค่ะก็อย่างนั้นแล้วกันท่านผู้ชม ได้แปดสองแปดไม่ได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนนะ ยังไงลูก คือเราเนี่ยเราปั่นเศษทิ้งอะ เพื่อมันจะฟุกเข้าให้เราอีกอะ เข้าใจปะ ยังไงลูก โอ้ย scatter ล่อใจเหลือเกินค่ะจัดค่ะยึดเปียก มาดีห้าตัวอีกลูกสิบสองหมุน มาดีมาดี ตอนนี้ใช้ทุนของเราไปด้วยนะคะตีว่าประมาณแปดร้อยนะ ห้าตัวค่ะสมปอนปาก <coughs> ต้องมาแล้วแม่ สิบสองหมุนนะคะกับเพจหกสิบนะคะซื้อเข้าที่สามพันเนี่ย สวยค่าวายชักมายังไงลูกดอกนี้ วิบวับ เอ สองแปดแปดศูนย์จัดไปดีเมโย้ยตูมตามค่ะ ตูมตามค่ะ ทุนเรากลับมาแล้วที่เหลือต่อจากนี้คือกำไรนะทุกคนนะ มาลูกยังเหลือหมุนอีกเยอะเลย ขอไล่ใหญ่ๆหน่อยนะคะถ้าตัวคูณมันไม่ให้เราเยอะนะ ไปลูก วิบสวยค่ะต่อ ยังไงลูก แม่ ดอกเขียวไม่ตกช่องสอง ไปลูกไป วิบวับค่ะดอกนี้สองศูนย์หนึ่งหกต่อด้วยจ้า วายชักมายังไงลูกอุ้ยโยกเย็ดเปียด โยกซะแล้ว เขาโยกซะแล้วไปลูกไป โอ้ยน้อยนิดเหลือเกินนะมาแค่สี่ตัวนะคะปาไปครึ่งพัน ไงล่ะหมุนสุดท้าย แม่นะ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  แต่กันไปที่เจ็ดสองหกหกนะคะซื้อเข้าที่สามพันกำไร กำไรสี่พันสองหกหกนะ ตอนนี้กำไรของเรานะคะอยู่ที่หกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะก็ถือว่าเยอะนะหกหนึ่งเก้าเจ็ดเยอะนะคะเยอะนะคะไม่เล่นนะคะไม่ได้มาเล่นๆนะ เออฉันมาทำคลิปฉันก็ต้องเอากำไรไปด้วยนะคะ จะได้มีทุนไว้ทำคลิปให้พวกเธอได้รับชมเพื่อความบันเทิงกันต่อนะอยู่นะ อ่าแต่กันแล้วก็เว้นกันหน่อยเดี๋ยวเหลากันต่อนะครับทุกคนยังไม่พอใจแม่นะคะ เราต้องวัดดวงเสี่ยงดวงกันหน่อยนะ อืม ฉันฉัน อารมณ์ดี <laughs> มาค่ะ เรากันต่อ เฮ้ย แม่นะแม่นะ เดี๋ยวมีจัดกันแน่นอนนะคะเบ็ดหนึ่งร้อยนะเพราะว่าทุนเราค่อนข้างที่ชนะ ไม่ใช่สิกำไรค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้ว เบ็ดร้อยก็น่าจะอยู่เบ็ดร้อยนะคะอยู่ที่ประมาณห้าพันนะอยู่นะ อยู่ที่ห้าพัน อันนี้จะเป็นเกมเดียวที่มาเบ็ดสี่แปดสิบสองยี่สิบสี่สิบหกสิบหนึ่งร้อยสองร้อยสี่ร้อย แล้วเป็นการซื้อที่แบบเท่ากับ caishen wins นะคะปกติถ้ามันอยู่ที่ bet bet สี่ bet แปด bet สิบสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเราซื้อ หลักยี่สิบก็ประมาณพันห้า สี่สิบประมาณ สามพันนะหกสิบสี่พันห้าแล้วก็ หนึ่งร้อยอยู่ที่เจ็ดพันห้านะคะ แต่ช่วงนี้นางมาแรงจริงๆอันนี้ยอมรับยอมรับเลยนะคะมาช่วง lucky กับสาวทำนี้นางนางนางมาแรงจริงนะ เออไปดูคลิปเจได้นะช่วงนี้นางมาแรงจริง ไปลูก ขอแบบสวยๆหรูๆหลาๆได้ไหม มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยสามหมุน ไหลต่อลูกเอ้ยได้อยู่ยังไงอ๋อได้อยู่ไหวชักค่ะไหวชักค่ะอะชัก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 คือดอกนี้สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ต่ออีกนิดนึงดอกเขียวกันหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์จัดไปดีแม่ย้อยตุ้มตามค่ะ เล่นง่ายไหม อ่าพอทุนเราเริ่มสูงขึ้นมันเริ่มง่ายแล้วนะ มันเริ่มง่ายแล้วนะ เงินรางวัล super mega นี่ครับสามสามยังไงลูกชักชักไปถึงไหนไปไปถึงถึงถึงโอ้ห้าหนึ่งสองสี่นะครับทุกคน แง่ไงล่ะ อีกสองหมุนนะคะ โอ้เฟืองฟ้าเก้าเก้าศูนย์ต่ออีกนิดนึงดอก A ดอกนี้ยังไงลูก วิบวับค่ะอีกหนึ่งดอก ตุ้มตาม ตุ้มตามตุ้มตาม เฮ้ยอารมณ์ดีเหลือเกิน โอ้ไป super mega อีกแล้วนะคะ สามห้าแปดสองนี่อยู่นะ ห้าโอ้ย scatter ยังไงลูก scatter ยังไงจะแถมให้ไหมแถมให้ไหมแถมให้ไหมเธอจะใจดีไปแล้วนะแถมให้ไหมโอ้ยเหยียดเปียก คิดว่าจะได้ของฟรีสักนิดหนึ่งนะ เงินรางวัลรวมนะคะเก้าห้าเจ็ดศูนย์ แหม่ ขิงไปค่ะ อาจารย์อามี่บอก เดี๋ยวดูของผมเดี๋ยวดูของผม <laughs> เธอจะมาชนะฉันไม่ได้หรอกฉันบอกเลยเธอทำคอนเทนต์แข่งกับฉันเธอไม่ชนะฉันหรอกนะไมมี่เออฉันบอกเลย แหม ระดับเจโซนะครับผู้ฆ่าไม่ตายนะอยู่นะ กี้อีต้องบอกว่าอีอี <laughs> ขยี้หน่อย เออโอเคนะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอีแม่ด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะมาอัพคลิปกันบ่อยๆหน่อยนะแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่อยากให้ติดตามนะคะก็ ช่อง The King รวยนะคะตอนนี้ไปลงในเวอร์ในในในช่องนู้นด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนอ่าช่องนู้นก็จะแบบเท่ๆหน่อยนะ เท่ๆกันหน่อยนะคะทุกคนนะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ ไม่รู้สิ สาวถ้ำมาแรงจริง ฉันก็ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแบบไหนแค่อยากบอกว่าสาวถ้ำมาแรงมากๆนะคะทุกคน แรงเยอะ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  เอออยากเล่นต่อไหมอยากเล่นต่อนะ อยากอยากจะเล่นต่อคือปั่นเศษทิ้งก็ได้อะไรก็ได้ <laughs> อวดไปค่ะ อวดไปนี่พิมพ์คุยอยู่ในกลุ่มด้วยนะ นี่คือพิมพ์คุยอยู่ในกลุ่มด้วยนะแล้วก็สมาชิกก็แตกกันนะคะแตกกันแบบยับยับเลย เออแตกกันแบบยับยับเลยตามทุกครั้งเวลาเจเรียนเวลาเจนาเจก็จะโชว์ในกลุ่มแล้วก็สมาชิกก็จะตามกันไปนะคะ ก็แตกกันยับยับเลยเอ้ยยังไงลูกโอ้ยดอกม่วงดอกนี้ต่อด้วยข้าววะยังไงต่อไหม ปั่นเศษทิ้งอะทุกคน จัดไปดีแม่ย้อยก่อนไปก็แตกนอกกันอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งสามสองศูนย์ ยอดรวมอยู่ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าหกโอเคค่ะสมควรแก่การจะไป ใครชอบคลิปนี้นะคะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกสักหนึ่งรอบนะคะทุกคนแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมาด้วยเกมอะไรทุนเท่าไหร่และมาในช่วงเวลาของลัคกี้เวลาไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนก็กราบสวัสดีแล้วไปเจอกันในกลุ่มนะคะบ๊ายบาย